ลองว่าพูดให้ผมฟังหน่อยสิว่าพี่ใช้แล้วเป็นยังไง
เอา ก่อนเอาอะไรมาฉีดก็ไม่ตายไม่อยู่นะไม่อยู่ ก่อนเอาอะไรมาฉีดก็ไม่ตายไม่อยู่นะไม่อยู่
แล้วตัวแมกมาเอามาใช้แล้วเป็นไง
อันนี้แหละดีนอนนอนมันตายเออถั่วนี่นะยอมจริงๆเลยมันเปลืองยาแต่
ดีเลยใช่ไหม เหรอ แล้วฉีดตัวนี้ไปเป็นไง
ก็บอกว่าดีไง ก็ดีก็ดีขึ้น ดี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 ไรอีหลีนะตัวนี้นะเราถึงว่า
เออ เอออืม อืม
แต่ว่าฝักยาวยาวแล้วแล้วก็สี
นี่นี่ถั่วเล็กยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะนี่
สีมันแตกต่างกับไอเรานี่สังเกตดูใช้กับไม่ใช้นี่
เออ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
อันไหนตัวใหม่เราใช้นี่เราเราจะรู้ไง
ตัดหญ้าออก
เออฝักดีไม่นอนไม่มี เอานอนอยู่
ที่นี่คลองสิบสองครับ
คลองสิบสอง
คลองสิบสองหนองเสียหนองจำบังครับ
งาม
อ๋อ น้องเสือปทุมธานีเนาะ
ครับผม
เนี่ยซ่อมยังไม่เสร็จเลยค่ะ
อืม อืมก็เอาไปฉีดถั่วมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีเวลาเนี่ยนั่นนั่น มัน
ครับผมฉีดมาเนี่ยเก็บมานี่หลายวันแล้วล่ะยี่สิบกว่าวันละมั้ง
อืม ดีไหม
วัน ก็ดีอยู่นะเก็บได้ทุกวันวันละมีวันหนึ่งร้อยโลอยู่
เหรอหลังจากฉีดตัวนี้ไปใช่ไหม
เออเออ ได้ร้อยโลอยู่
นี่ว่าข้างในใส่ปุ๋ยยักเทียได้นี่
สองรอบ
ตัวหน่อยอยู่นะ
เออตัวน้อยนี่
นี่นะนี่นะสกใส่แตะปุ๋ยอันนั้นละลาวานั่นละ
แต่ถ้าพวกปุ๋ยม้วนเหนือฉีด
เออปุ๋ยปุ๋ยน้ำ
เป็นจะได้งามอยู่บ่
งามอยู่งามอยู่ดิ
ห้วยคันขึ้นได้ซ้ำนี่ถือว่างามเลย
โอ้ขันบ่ใส่ปุ๋ยขันบ่มีปุ๋ยตัวนี้บ่ไปปานนี้ ธรรมดาเฮาสิหยอดปุ๋ยตลอดเด้
บอกว่าใส่ปุ๋ยเด่นรินเลย
บ่อันนี้อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทียเด้แต่ว่าทั่วนี่ได้น้ำหนักดีอีหลีเด้
มันเป็นอาหารพืชที่มันที่
บ่
ธรรมธรรมธรรมดาธรรม
ต้องการ ถ้าเป็นอาหารพืชที่ต้องการมันก็งาม
ธรรมธรรมดานี่มันมันมันขึ้นปลายแล้วหน่วยมันมันหน่วยมันมันหน่วยมันสิสั่นแมันบ่มันสิบ่ค่อยมีน้ำหนักมันบ่นี่นี่หน่วยหนักเลยนี่เฮาอุ้มจังซี่มันก็หนักเนาะ
อืม บ่
แม่นมันน้ำหนักมันจะดีนะเราเห็นโฆษณาตอนโฆษณาอะไรว่าใช้ทุเรียนหรือเปล่าสวนน่ะนะเออใช่ใช่ใช่นอนดีเด้นอนนอนมันเจาะมันเจาะนี่มันตายเด้ธรรมธรรมดาขันใส่ตัวอื่นนี่นอนนอนมันจะเป็นยางอยู่แมันบ่นอนมันจะเป็นยางเป็นเป็นเป็น
ใช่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  อืมอืมอืม
เป็นเป็นยุ้งเป็นอะไรอ่ะ
อืม
แต่แต่อันนี้มันแห้งเลยฉีดแล้วมันแห้ง แต่เราก็ใช้มาทุกตัวเลยตัวนี้ดีใช้ได้ตะลินน่ะแล้วมาเบิงตะลินน่ะแกเดินผ่านไป
อืม อืม
แต่ลินแกว่าโอ้ถั่วทำไมฝักมันสวย
แกว่าอู้ถั่วสวยทำไมมันสวยอย่างนี้ถั่วเออเจ้าอื่นก็ไม่สวยอย่างนี้นะแกว่าแกว่าไม่
มันไม่เหมือนแต่ก่อนแกว่า สวยเหมือนกันเขาก็สวยเหมือนกันที่เขาใส่
อืม
ไม่ไม่ที่ที่มันแตกต่างไงก็สวยอยู่แต่แต่ผิวพรรณมันแตกต่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ขนาดแกไม่เคยรู้ไง แกก็ยังเห็นว่าใครใช้ไม่ใช้แกยังยังยังรู้ว่า เออ ถั่วสวย
อืม
สีมันสวยอะไรสวยสวย แกว่าเมื่อวานนี้แกว่าแกไม่รู้หรอกว่าว่าใครใช้ไม่ใช้ประมาณอย่างนี้เห็นคนอื่นก็ไม่สวยอย่างนี้
อืม อืม
แกว่าอย่างนี้ ก่อนเอาอะไรมาฉีดก็ไม่ตายไม่อยู่นะไม่อยู่ถั่วนี่นะยอมจริงๆเลยมันเปลืองยาแต่
เหรอ แล้วฉีดตัวนี้ไปเป็นไง
ก็บอกว่าดีไง ก็ดีก็ดีขึ้น ดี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 ไรอีหลีนะตัวนี้นะเราถึงว่า
เออ เอออืม อืม
แต่ว่า บอมันมันบกัดหัวนะธรรมดาหัวมันนี่พุ้นเลยเด้หัวแดง
เหรอมันอ๋อ
ฝักกลางๆมาหมด
แต่แต่อันนี้หัวขาวนะเกียงนี่แตกต่างหัวมันขาวนะเนี่ย
อ๋อมัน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 เจาะหัวเลยใช่ไหมก่อนเนี่ย
เออแต่
มันมันจะดอก
อันเนี้ย
แรกมันเนี่ย
เนี่ยถ้าพูดถึงว่าเราเก็บมาจะยอดแล้วนะ
อืม
เออ ดอกดูดิดอกเนี่ย
ดอกเขา
ไปดูดิตอนตอนเช้าตอนอะไรโหทั้งดอกทั้งฝักเล็กๆอ่ะห้อยระยาเลยงามมากเลยใครๆก็ว่าโอ้ทำไมมันดกอย่างนี้
แต่ว่าปุ๋ยนี่ปุ๋ยนี่ถือว่าผ่านแล้วล่ะ เพราะว่าไอ้นี่ส่วนเรายังไม่หยอด
เหรอ
เออยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเนี่ยฉีดแล้วเขียว
ปุ๋ยนะ อันนี้ใส่ไปหนเดียวเอง
ฉีดแล้วเขียวเลย
อ๋อที่พี่ว่าฉีดไอ้ปุ๋ยเล็กกันนะ
อ่าที่ที่ว่า
เออ
ไอ้ฉีดถั่ว
ถั่วเล็ก
ถั่วเล็กนี่นะตัวเนี้ยนะ
ใช่
แต่ว่าดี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 อยู่ดอก
ก็ถือว่าผ่านนะ
เหรอ
เออผ่าน
ปุ๋ยยังไม่ใส่นะ
ไม่เราพูดถึงว่าเราก็ใช้มาเยอะอะเนาะเราเราก็ทดลองดูเออมันเห็นมันมันมันเห็นโฆษณาใน
เราก็ทดลองมาหลาย
YouTube ว่าอย่าอะไรวะแล้วก็จดเบอร์จดเบอร์อะไรมั่วๆไปต้องอัน
เราก็ใส่ตัวนี้
เอาตัวไหนมาใช้มันไม่ดีก็เลิกไป แพงไม่แพงเราไม่ว่า มันไม่ดีก็เลิกไปอะไร เอาตัวใหม่อะไรประมาณนี้
อืม แล้วตัวแมกมาเอามาใช้แล้วเป็นไง
อันนี้แหละดีหนอนหนอน
อันนี้แหละ
ดีเลยใช่ไหม
มันตายเออหัวมันอยู่อ่ะ
อือหือ
ใช้ไม่ใช้มันก็แตกต่างไงเราสังเกตไงว่ามันเป็นยังไงยังไง
ใช่
แต่แต่ฝักนี่ สวยแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้หรอกหนอนเยอะ
เหรอ
เออหนอน เนี่ย หัวมันไม่มีหนอนเลยนะเนี่ยนะ
อ๋อเมื่อก่อนหัวจะมีหนอนเหรอ
หัวหัว มีสิมันกัดไง แต่อันนี้ดอกดอกก็เยอะ ดอกติดดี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 กว่าเมื่อก่อนเยอะเยอะแยะเลยแหละ พูดถึงว่านะฝักยาวด้วยนะเนี่ยเนาะฝักยาวฟืดเลยเนาะได้น้ำหนักดีเออมันก็แตกต่างดีว่ะ
เหรอ
เออ
ไอของที่เคยใช้ไม่เป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นไม่เป็นอ่านี่หัวนี่บ่มีขาวดอกแดง จนว่านอกนอกเกียงเนอแดงจนขี้ข้านแดงกุนละ
อืมนี่ยังขาวอยู่
แต่ว่า ขาวแล้วเนาะมัน
แดงปื้นๆ
เออ อันนี้แดงแดงแดงเลยแหละ อันนี้มันยังขาวนะขาว สวยด้วย
อืม
พ่อค้าเขายังว่าสวยเลยสวย
พ่อค้าที่มาซื้อนะ